สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียล ก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าล่าสุดก็ทำเอาแฟนคลับกรี๊ดกราดกันอีกแล้วนะคะ เพราะว่าคุณแอฟทักษอรออกมาโพสต์เองเลยจ้า ตั้งแต่ที่หนุ่มชานนท์ออกมายอมรับว่ากำลังคุยอยู่กับแอฟทักษอร และนนกุลเองก็ทำเอาแฟนๆหลายๆคนถึงกับฟินกันไม่ไหว ล่าสุดแอฟทักษอรได้ออกมาโพสต์ภาพสุดอบอุ่น เคียงข้างเพื่อนๆคนสนิท และนอกจากนี้ยังยืนใกล้กับหนุ่มนนกุล พระเอกหนุ่มรุ่นน้องอีกด้วย งานนี้จะเรียกว่าเปิดตัวหรือเปล่านะ โดยคุณแอฟทักษอรได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า birthday กันทุกปี ปีนี้พิเศษมีหนุ่มน้อยพีเจที่น่ารักด้วย แฮปปี้อบอุ่น หัวเราะกันทั้งคืน จนเหนื่อยเช่นเคย ขอบคุณนะคะ รักบ้านนี้ที่สุดค่ะ และหลังจากโพสต์ของคุณแอฟได้เผยแพร่ออกไป ต่างก็มีเพื่อนๆในวงการเข้ามาแสดงความคิดเห็น และต่างก็เข้ามาแซวกันเป็นจำนวนมาก และต้องบอกเลยว่า งานนี้ทำเอาแฟนคลับฟินกันไม่ไหวเลยทีเดียวค่ะ และสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียล ได้มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไป และถ้าหากอยากรับชม รับฟังข่าวสารอะไร ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ